สู้ไว้เพื่อนสู้ไว้
มอนเราจะโดนทำโทษนะ
ผมกลัวมากเลยครับ กลัวจะตกเหรอครับ กลัวชนะครับ อะไร ขาสั่นหมดแล้ว
และหนูแคระก็ส่งไม้ต่อให้คิงคองปีนผาอีกฝั่งครับ ถึงก้าวจะหวิดไปนิดนึงครับแต่ก็ยังโหนตัวขึ้นมาได้ครับ
เฮ้ย เบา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 คิงคอง คิงคองมันโดดขึ้น
แทบไม่ต้องอาศัยการเหยียบปุ่มปีนเลยครับคิงคองมอนนี่แข็งแรงสุดๆเลยแหละครับ
มอนอย่าเกินอย่าเกินเลย
มา
รับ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 ฟังรับด้วยรับ
อย่าทำตกอย่าทำ
คิงคองเหมือนจะได้ใจครับรีบเก็บแล้วก็รีบโยนโดยไม่ถามคนที่รออยู่ข้างล่างสักคำเลยเลยครับโอ้โห
อย่าทำตกนะ
อย่าทำตก เฮ้ยอย่าตกอย่าพึ่ง
มึงอย่าทำตกใจเย็นใจเย็นอย่าทำตก
แม่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็เก็บเรียบไปอีกหนึ่งฝั่งแล้วล่ะครับ
อย่าพึ่งอย่าตกอย่าตกอย่าตก
อย่าตกยังไงก็ได้
ม่อนบอกว่าฟังน้องบอกก่อนว่ารับ
และเมื่อมาปีนผาฝั่งนี้ก็ดูเหมือนจะใจเย็นมากขึ้นเลยครับ และขวดนี้ขอโชว์เหนือกลางแขนขาสุดตัวครับพร้อมกับคว้าไปได้ครับโอ้โห
เก่งมากคิงคองเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากคิงคอง
เมื่อสัตว์เลี้ยงคิงคองทำได้ดีครับหนูแคระเลยดีใจเกินเหตุครับจนพ่อวัวแก่เนี่ยต้องรีบเข้ามาห้ามครับแม่ Happy Family ดีจริงๆและมาดูน้องเติ้งเด็กซ่ากันบ้างครับพี่รอชมผลงานอยู่นะ
อีก เฮ้ย
น้องเติ้งก็ค่อยๆทำผลงานให้กับพี่ๆทีละน้อยละน้อยเลยครับแต่เชื่อว่าพี่ๆเนี่ยก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วล่ะนะ แรกๆนี่ก็ยังจะจับจุดไม่ถูกนะครับแต่หลังๆมาน้องเติ้งก็ top form อยู่นะ
เป่าข้างบนดีกว่าเฮ้ยจริง
เออเป่าข้างบนดีกว่า
ให้ลมตี
น้องเติ้งก็ยังคงตั้งใจเป่าเพื่อทำคะแนนให้กับพี่ๆเลยครับ
ไล่เลยข้างล่างพื้นอีกไปอีก เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้โหรอบนี้แทบไม่กระดิกเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเอาน้องเติ้งเพิ่มพลังลมอีกหน่อยนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เป่าสามอันสามอันสามอัน
เอาละครับเหลือ2ใบสุดท้ายแล้วละครับเอาไปแล้วครับ1 ใบครับโอ้โห
เดี๋ยวอีกแล้วมากดอีก
อีก1ใบน่าจะชิวๆนะครับเอาไม่น่าจะชิวแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับมาถึงณนนท์ก็ออกตัวแรงแซงโค้งเลยแหละครับวางแผนมาเฉียบเหลือเกินครับแหมมาลูกแรกก็ฉิวเฉียดซะแล้วละครับดูครับดูครับ
กดกิ่งกดกิ่งกดกิ่ง นนท์เร็ว
แม่ ลุ้นที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นหนูแคระนะครับ หลังจากผิดพลาดมานานณนนท์ก็เริ่มตั้งสติได้แล้วละครับ
โอ้ยนั่น
สวยๆพี่สวยลูกปิงปองเข้ามุมครับโอ้
ค่อยๆค่อยๆ
วนเวียนใกล้แก้วสุดๆครับแม่จะลงไหมครับ
ค่อย มาฝั่งนี้นะน้อง
และก็สำเร็จแล้วล่ะครับโอ้ยหัวใจจะวาย
สู้ตายไป ตั้งนี้ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปไป
พี่กี้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ไป
ไปเร็วพี่กี้ เร็วเร็วอีกพี่กี้เขาจะนำแล้ว
จากท่าคลานไงกลายเป็นควบกระสอบเป็นหมาเลยแหละครับเนี่ยโอ้คลานไม่ทันใจกลัวความไวไปไม่ทันเพื่อนกันละมั้งเอ้านิกกี้สู้เขาอย่าเพิ่งถอดใจยอมแพ้น้องซะละ ตามมาด้วยคู่พี่น้องที่รักครับนิกกี้และซุงซิง เพิ่งลงมาเล่นรอบแรกก็เร่ง speed เร็วเข้าซิง เอาละครับตอนนี้ซิงแซงพี่นิกกี้ขึ้นมาแล้วเลยครับโอ้นี่มันศึกน้องรักหักเหลี่ยมโหดชัดๆเลยครับ เจเจก็ควบกระสอบเด้งดึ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 งเข้าเส้นชัยไปแล้วครับแม่แถมยังโชว์ลีลาม้วนหน้าเข้าเส้นชัยซะด้วยเลยครับแม่ร้ายกาจจริงๆนะเรา เอาล่ะนิกกี้รีบเข้าไปชิงที่2เร็วยังพอมีโอกาสอยู่เร็วเร็วเร็วนิกกี้ โอ้มีแรงฮึดกลับขึ้นมาทันทีเลยนะเซงกลับมาเร่ง speed ใหญ่เลยนะครับแม่เข้าใกล้เส้นชัยซะแล้วด้วยเลยครับแม่นิกกี้แย่ซะแล้วครับแบบนี้
มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไป ไปแล้วไปแล้ว ไม่เอากูอายกูอายเด็กกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูอายน้อง
โถทีม A น่าสงสารจริงๆเลยครับเพราะอีก2ทีมเนี่ยดันส่งเหล่าเด็กแรงดีมาสู้เลยครับแม่พี่นิกกี้ของเราก็เลยต้านทานแรงน้องๆไม่ไหวเลยครับ
แพ้อีกแล้ว